สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อจ้า สวัสดี สวัสดีที่ปากซอง ตลาดปากซองนั่นเองพี่น้อง เข้ามาหาซื้อของไปไว้กิน ว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเด้ ไปไว้กินในเฮือนเจ้าของนั่นแหละ ซื้อข้าวสอกข้าวสาร สิไปซื้อข้าวสารเจ้า ข้าวเจ้า ซื้อข้าวเจ้า บ่ซื้อเป็นถุงแบบอันนั้นนะ เป็นถุงที่ถุง 5 กิโลนะ ข้าวมันหอม ข้าวมันแซ่บ มันซื้อข้าวเจ้าอยู่บ้านเฮานั่นเป็นกิโลตามโฮงสีน่ะ มันอยากปนข้าวเหนียวหลายเลยแบบ มันอยากปนข้าวเหนียวหลายเลย มันเป็นเหนียวๆ มันบ่แซ่บหั้นนะ แต่ราคาน่ะส่ำกัน ซื้ออยู่บ้าน ซื้อตามโรงสีน่ะ 3 โล 100 ข้าวเจ้าน่ะ 3 โล 100 แต่เฮาซื้ออันนี้มันไอ้กระสอบ ถุงหนึ่งมันสิมี 5 กิโลเนาะ กะแสนปลาย กะตก 100 กว่าบาทนี่แหละ เกือบ 200 เกือบ 200 แหละ ตอนแรกประมาณเผลอๆ ถืกกว่าอีก แถมข้าวดีอีก งบก็บ่หลายดอกพี่น้อง ต้องประหยัด เพราะว่าเฮาบ่มีรายได้เนาะ เฮาต้องประหยัด ต้องเซฟค่าใช้จ่าย ถ่ายคลิปยอดวิวก็บ่ค่อยดีเด้ มีงบหนึ่ง มาเบิ่งว่าเงินล้านหนึ่งสิซื้อหยังได้แหน่ เงินล้านหนึ่งจะซื้ออะไรได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ล้านหนึ่งกะ ถ้าตีเป็นเงินบาทกะ พันเท่าไหร่วะ พันกว่า ย่านค่าไฟพร้อมเดี๋ยวนี้พี่น้อง เดือนนี้แบบว่าค่าไฟแบบทางใดกะแพง บางเฮือนจาก 400,000 เป็นล้าน 2 ล้านก็มี ของนาแห่งเดือนที่แล้วจ่าย 800,000 เดือนนี้มันสิเท่าใด รอลุ้นเลย แบบว่าเงินกะเซฟ บ่ค่อยกล้าซื้ออิหยังหลาย ย่านค่าใช้จ่ายมันมาแบบ เฮาอยู่เป็นครอบเฮือน เฮาอยู่ผู้เดียว เฮาหาเงินผู้เดียว เฮาอยู่แบบเป็นครอบครัวแบบนี้นะพี่น้อง มันค่าใช้จ่ายมันหลาย จักหน่อยค่านั่นค่านี่ เฮือนจักหน่อยค่าไฟ จักหน่อยไฟเป็นนั่นเป็นนี่ จักหน่อยอันนั้นเป็นอันนี้ ต่อเติมนั่นนี่เนาะ เฮือนเพื่อสิแล้ว เมื่อกี้นี่ก็ถมดิน คันว่ารถก็จักหน่อยก็ออกแต่เฮือนมาก็เติมน้ำมันเท่านั้นเท่านี้ จักหน่อยก็อันนั้นเป็นอันนี้เป็น มันก็หลายอย่างค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นต้องเซฟค่าใช้จ่าย ปะ เฮาสิเข้าไปตลาดนำกัน มีงบล้านเดียวแหละ ซื้อของไปไว้กิน ซื้อข้าวจักสามสี่ถุงบ่ ซื้อข้าวจักสามถุงบ่ไปไว้ ไปเบิ่งข้าวสารก่อนเนาะพี่น้อง ซื้อของไปไว้เฮ็ดกินของเฮานั่นแหละพี่น้อง อยู่ผู้เดียวก็เปิดแก๊กเฮ็ดหยังก็ได้ โอเคค่ะ เข้าไปตลาดนำกันจ้าพี่น้องจ๋า ซื้ออะไรดี ไปเบิ่งตลาดลาวก่อน โลเท่าไหร่ ฮะ
200,000
200,000 บ่ พอหนังบ่
แม่น
โลหนึ่งบ่เด่น
แม่น โลหนึ่ง
เห็ดนั่นเลยจ้ะ
อันนี้ 150,000
มันฮอดโลบ่
แม่น ถุงละโล
โลละ 200,000
ข้อยเป็น FC เจ้า
โลละ 200,000
เจ้าอยู่
200,000 นี่จักบาทวะ
เป็นเงินบาท
เป็นเงินบาทจักบาท 200,000 ไล่บ่เป็นคือกันเด้
ข้อยเบิ่งคลิปเจ้าดูดู
โอ้ย ขอบใจหลายๆ ข้อยเอาโลหนึ่ง เห็ดอันนั้นก็งามอยู่เด้เนาะ
อันนี้เด้เท่าไหร่
150,000
ซื้ออยู่ข้างนอก เอาสอง ไปซื้ออยู่ข้างนอก 160,000
ซื้อใส่ทางแคมทางนะ
โอ้ย
เพราะมันก็งามอยู่เด้ล่ะ
เนาะ มีแต่ดอกงาม
งามพอซื้ออยู่ มื้อนั้นสั่งนำเขาเจ้ามันน่ะเละเละ เละแล้วบัดไปสั่งตาสั่งเฮือนเจ้าของนั่น เขาหักเอาอย่างละ 2 ขีดพุ้นน่ะ ไปสั่งได้แค่ 8 ขีด โพดว่าโกงกัน
300,000 เลยเนาะ
อันนี้ 400,000 โลละ
เบิ่งเห็ดละโงกก็ได้ จะกินเห็ดละโงก
200,000 ติ เอา คนนึกว่า 150,000 150,000 คือว่าดีนะ
400,000 อันนี้ 150,000
ซื้อกินก่อนแล้วจั่งไปหา อยู่บ้านบ่ทันออก งามอยู่ แซ่บ อ่ะ เป็นเท่าไหร่ของข่อย 350,000
200,000 350,000.
เข้ามาก็เป็น 350,000 โอเคนะ โดยขอบใจหลายๆ 350,000
จักยังบ่ได้ซื้อ
เกิ่งโล 90 บ่ได้ไว้บ่น่ะ
ซื้อมาอ่อมจ้ะ
<laughs>
เกินโลกก็ซิก็ได้เว็บเบาะนะ
พอดี 25,000 กีบ
จ้า ขอบใจ หมด 25,000 กีบ จ้า ขอบใจหลายๆ ซื้อทองไหมจ๊ะ ซื้อทองของขวัญวันเกิด มาคนเดียวนะคะ ตามภาษาคนโสดค่ะ แล้วจะก็ไปผู้เดียว จะไปซื้อข้าวก่อน ร้านข้าวปิดปะวะ
เอาหมูบ่ เอางัวบ่ เอ้ย งัวซื้อซอยแน่
ได้
ไม่แต่กระดูกเท่าไหร่ จะเป็นไงคะ จะเป็นข้าว
เอาโลน โลเท่าไหร่
สองโต 150,000
สาม
มันเดือนละสูง
เอาสามชั้นให้โลหนึ่ง
เอาแต่สามชั้นมันบอก
แม่น
เอาเท่าไหร่
เอาโลหนึ่ง
เป็นบ่มักบ่
อันใดก็ได้จะไป
โลเท่าไหร่ซี้นหมู โลละแสนจ้ะแม่ ฮะ โลละแสน ถูกแล้วเนาะ กระดูกหมูด้วยจ้ะ จะติดหนังหมด
เงิน 1,000,000 พี่น้อง <laughs> เข้าตลาดเงิน 1,000,000 ได้ข้าวสองกระสอบเนาะ ข้าวกระสอบ 10 กิโลนี่ก็สิกุ้มอยู่ดอกเดือนหนึ่ง ผัก ได้เห็ดเผาะ อยากกินแกงเห็ดเผาะพี่น้อง ว่าสิถ่ามันออกก็เมื่อยถ่าแหละ อีกสักจักหน่อยซื้อกินก่อน เดี๋ยวจั่งไปหากินเอง เห็ดละโงก ซื้อกินก่อนมันอยาก ปากมันบ่อยาก แล้วจะไปหากินเอง แล้วก็ได้หมูจ้า หมากถั่ว ปีนี้บ่ได้ปลูกหยัง ต้องคิดว่าสิปลูกยังไม่กิน ว่าของมันแพงอีหลี นี่ ถั่วนี่นะ มัดละ 10 บาท มัดละ 10,000 สองมัดก็ 20,000 20,000 แพงอีหลีเหรอ อันนี้โลละ 100 150,000 โลละ 200 อันนี้โลละ 300 เห็ดเผาะ โอ้ย เห็ดเผาะช่วงนี้มันอ่อนเนาะ ช่วงนี้ช่วงเห็ดเผาะอ่อน ซื้อฟิตไว้ เพราะเห็ดเผาะนี่ ถ้านางมีเงินนางอยากซื้อฟิตไว้ เพราะมัน เห็ดเผาะเป็นเห็ดที่บ่จาง แล้วเฮาฟิตไว้ เฮามาแกงกินแล้วมันก็แซ่บคือเก่า มันสิบ่คือเห็ดปวก เห็ดปวกคันฟิตไว้โดนแล้วมันสิจางเนาะ มาดูกันว่าเงิน 1,000,000 เหลือเท่าไหร่ เงิน 1,000,000 เหลือ 100,000 เหลือ 175,000 เหลือ 175,000 เท่ากับเบิดเงิน 800,000 800,000 กับ 630,000 กับ 1,100 300,000 กับ 500 เบิดเงินประมาณ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาท ได้ส่ำนี้จ้ะ ได้ของกินคาบเดียวก็เบิดละค่ะ แต่ก็ได้สยากพี่น้องเอ้ย ของแพงก็อยาก คาบเดียว โพดโพ สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า แล้วสิไปได้ ขากลับสิไปแวะเล่นกับน้องใบกอยกัน ไปแวะเล่นกับใบกอย ไปหาหลานใบกอย